มีนาว
สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับโมอีกแล้วนะคะ กับช่องมีนาวนะคะ วันนี้พาทุกคนมากินตำตีนไก่หรือว่าตำขาไก่นะคะ วันนี้มาเสริมคอลลาเจนกันนะทุกคนนะ ก็กินกับหมี่ลวก แล้วก็มีผักสองอย่างนะคะ ผักชีกับผักชะอมนะ มาเริ่มเลยค่ะ น้ำลายแตก โอ้ อืมอร่อยเหมือนเดิมทุกคน หมี่ลวกมาร้อนๆเลยนะทุกคน วันนี้ก็คือเน้นตีนอย่างเดียว อืมอร่อยมาก อืม กินไก่ ประมาณชั่วโมงนิดๆ แต่ถ้าใครถ้าใครอยากให้ไปเปิดก็ทิ้งไว้เกินชั่วโมง หนึ่งไปเลยนะทุกคนนะ ไม่น่าเกินชั่วโมงครึ่งอะเปื่อยแน่นอน มันเปื่อยนุ่ม อืม อร่อย ไม่เบื่อจริง เวลาอยู่ห้อง ไม่รู้จะกินอะไรก็ เมนูนี้เลยทุกคนง่ายๆง่ายๆแต่ว่าอร่อย เพราะว่าโมเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยชอบกินข้าวเท่าไหร่มีคนเป็นเหมือนโมปะ จะชอบกินเส้นชอบกินอะไรที่มันไม่ใช่ข้าวอ่ะ ชอบกินอะไรที่มันไม่ค่อยอุ่นท้องเท่าไหร่อ่ะแต่ว่า มีนะแต่ว่าไม่อยากกิน ตำกินคนเดียวจนชินอ่ะ หลังๆมาก็คือแบบ กินคนเดียวได้ กินส้มตำก็คือต้องกินหลายๆคนใช่ไหม เดี๋ยวนี้นะ โซยคนเดียวได้ นิวก็กินทุกวันด้วยไม่ได้ เออมานั่งกินคนเดียว ฉันจะเป็นนักกินจุ กินจุไม่ได้หรอกทุกคน อยากกินอยู่นะ แต่ว่า ไม่ไหว การกินจุมันไม่ใช่ง่ายๆนะทุกคนว่า ทุกคนอยากจะกินจุได้อะมันต้องมีการ เตรียมร่างกาย ออกกำลังกาย หนึ่งเลยอะ แล้วโมเป็นคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายอะ มีคนถามพี่โมทำยังไงถึง ถึงกินแล้วไม่อ้วน มีวิธีแนะนำไหม ก็คือไม่มีนะ <laughs> บอกเลยแต่ว่า โมไม่ได้คือโมเป็นคนตัวเล็กอยู่แล้วไง แต่ มีพุงนะ ไม่ใช่ว่าไม่มี มีส่วนเกิน แต่ก็คือหน้าเป็นคนมีแก้มมันก็เลยดูแบบว่าไม่ได้ผอมมาก แต่จริงๆเป็นคนที่ผอม แล้วก็ตัวเล็กมากเลยนะ แต่ว่ามีมีพุงอ่ะ ก็คือไม่สมส่วนนะทุกคนนะ ถ้าเห็นชีวิตจริงอะนะ แต่ก็อยากออกอยู่กำลังกาย แต่ถ้าออกเองมันไม่ไม่ค่อยจะมีวินัยเท่าไหร่ ออกเองก็คือมันไม่มีใครบังคับอะไม่มีเทรนเนอร์เนาะ ซึ่งการออกกำลังกายเนี่ยก็คือไม่มีข้อเสียเลยนะ มีแต่ข้อดี ข้อเสียก็คือเหนื่อย ร่างกายแบบสุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ย ก็คือประโยชน์เยอะ แต่ก็คือจุดอ่อนเป็นไง ขี้เกียจ เคยออก ถ้าใครเคยติดตามโมโมเคยออกกำลังกายอยู่นะ แต่ออกเองที่ห้องอะไรเงี้ย ซื้อนั่นซื้อนี่มาออก เป็นพวกแบบ cardio ได้ประมาณเดือนหนึ่งอะแล้วโมก็ทำตาม YouTube อะเฮ้ยมันได้ squat อะไรเงี้ย มันได้จริงนะทุกคน โมแบบว่า ตั้งกฎว่าตอนเย็นอะออกสักชั่วโมงหนึ่งอะได้ว่ะ เออเริ่มกินเยอะเพราะว่าออกกำลังกายก็คือมันเผาผลาญไง กินได้เยอะหิวไว นั่นแหละประมาณเดือนหนึ่งพอเดือนหนึ่งก็คือโอ้ยเริ่มขี้เกียจแล้ว พอเดือนหนึ่งก็คือ เออพรุ่งนี้ค่อยทำค่อยวัน พรุ่งนี้ค่อยออกความขี้เกียจเริ่มมา จนแบบสองสามวันค่อยออกที พอสองสามวันค่อยออกทีก็ เป็นสามสี่วันค่อยออกที สุดท้ายขี้เกียจไปเลยจ้า <laughs> นี่แหละไม่ดี ฝนตก ป้าเอาน้ำให้หน่อยได้ไหมคะ หรือว่าหลับแล้ว คนชอบตีนไก่ มันมีคนบอกว่า ดูโมแล้วต้องกอไป หนึ่งจุดสองห้า กอความเร็ว เพราะว่าโมเป็นคนกินช้าใช่ไหม มันปรับไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าคนมันกินช้าเนาะ บุคลิกมันคือมันเป็นคนเชื่องช้าน่ะ อาจจะแบบดูแล้วไม่ทันใจบางคน เป็น เป็นคนชีวิต slow life <laughs> เหมือนนิวเลย ก็คือพูดง่ายๆก็คือขี้เกียจนั่นเองหรือเปล่า แต่บุคลิกโมเป็นคนช้าจริง จะทำแบบคล่องแคล่วว่องไวเหมือนคนอื่นเขาไม่เป็นนะนะ คนอื่นเขานี่ก็คือ อืม ไม่ทันใจ แต่นิวอ่ะไม่เคยเร่งโมเลยนะ เพราะว่านิวเป็นคนช้าอาจจะช้ากว่าโมด้วยซ้ำ <laughs> เพราะเขาเป็นคนแบบเรื่อยๆอ่ะ ไม่รีบไปเรื่อยๆ อืม เปื่อยมาก แล้วโมอยู่กับนิวอ่ะ ก็คือโมรู้ทุกอริยบถของนิวเลยนะ อริยบถ ตั้งแต่ตื่นนอนยันจะนอน อะไรเปลี่ยนไปคือถ้าสมมติว่านิวนอกใจโมจะรู้เลยแหละ เพราะว่าแต่ละวันเขาจะทำเหมือนเดิม ถ้าแบบความรู้สึกเปลี่ยนไปอะนะ สมมติวันใดวันหนึ่งอะโมจะรู้ได้ทันทีเลยเพราะว่า ทุกอย่างที่เขาทำแต่ละวันก็คือรู้ <laughs> กินข้าวอาบน้ำ อยากทำอะไรอยากกินอะไรก็คือรู้ ทุกคนก็น่าจะเคยเป็นเนาะอยู่ ถ้าอยู่กับแฟนอยู่ด้วยกันทุกวันอะ ก็ต้องรู้อยู่แล้ว ถ้านอกใจอะดูไม่ยากเลย ทุกคนจับผิดได้ยากได้ง่ายเลย จับผิดด้วยบุคลิกนะ แต่ว่าโทรศัพท์นี่นิวจะห่วงโทรศัพท์มากเลยนะ แต่ว่ามันเป็นปกติของนางนะ แต่เขาบอกว่าไม่ได้ห่วงเพราะว่ากลัวคุยกับใครนะ มันก็คือความคิดเขาก็คือแบบว่า เป็นสิทธิของเขา เป็นของส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย อย่ามาจับอย่ามายุ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่โมก็จะแอบยุ่งตลอดเวลาแบบไปอาบน้ำ เวลาอาบน้ำแล้ว น้อยครั้งที่เขาจะจะมาชาร์จแบต ปกติเขาจะเอาโทรศัพท์เข้าไปในห้องน้ำด้วยใช่ไหม มันก็จะมีบางครั้งอะ น้อยครั้งมากอะ ที่ชาร์จแบตเพราะว่าแบตหมด โมเหลือบไปเห็นก็แบบเอาละ ได้เวลาส่อง รีบกด <laughs> กดแต่ว่าดิวก็คือไม่เคยเปลี่ยนรหัสผ่านนะ แต่ก็คือเขาก็คือว่าเป็นคนห่วงของคนคนนึงน่ะ แต่ว่าถ้าถ้าเช็คก็เช็คได้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าดูก็ดูได้อะไรเงี้ย ก็คือก็อย่าเผลอล่ะ ถ้ากดเข้าไปในรหัสก็คือ เข้าไปดูไลน์ไปดูเฟซไปดู inbox แต่ก็รู้แหละว่าไม่มีอ่ะ แต่ก็คือแบบว่า เออ อยากเข้าไปดูเฉยๆ ก็น่ะมี มีหน้าเกม มีเกม ที่เขาแบบเล่นบ่อยๆ ก็มีหน้าหุ้นบิตคอยอะไรของเขาน่ะนะ ก็เข้าไปดูเฉย
นินทาอะไรเนี่ย นินทาเป็นชุดเลย ฮะ
ใช่ไหมดีเป็นคนห่วงโทรศัพท์ใช่ไหม
อืม
โมก็แอบดูแอบดู พอแอบดูเสร็จก็คือปัดปัดหน้าที่เราดูอ่ะออกออกไป เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะรู้ <laughs> แล้วก็คงเหลือหน้าที่เขาเปิดไว้ เปิดค้างไว้ในหน้าต่างนะใน iPhone ให้มันเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
<laughs> แล้วนิวก็จะไม่รู้ว่าโมมาแอบดูอะไรเงี้ย อันอันนี้เป็นทริคของโมนะทุกคนเอาไปใช้ได้นะ แต่ทุกคนอาจจะใช้อยู่แล้วก็ได้นะ ก็คือไม่มีอะไรแปลก แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งมีอะไรแปลกขึ้นมาก็คือ <laughs> แกตาย ด้วยตีนไก่ อืม อืม ตีนไก่หลุดมือ ไปละอิ่มละ วันนี้มาแอบเมาส์นิว ก็ไปแล้วนะคะกับตำตีนไก่นะคะ นัวมากๆเลยเจอกัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้โมด้วยนะคะ กับช่องมีนาวนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
มีนาว